สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะคลิปนี้มาเจอกับทางช่องของ MonneyNews นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยนะคะของเจ้ฟองเบียร์เป็นฮานอย VIP กับฮานอยปกตินะคะท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่ 8 เดือน 12 2563 นะคะฮานอยเจ้ฟองเบียร์ก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามมากเลยนะคะ มาค่ะเรามาดูฮานอยแรกเลยนะคะคือฮานอยปกตินะคะประจำงวดวันที่ 8 เดือน 12 2563 นะคะ เจ้ฟองเบียร์ก็ให้ มาวิ่งรูด 8 กับ 9 นะคะฟันที่ 8 ตัวเน้น 80 81 87 90 91 97 ฟันขาด 82 95 ต่อมาเป็นฮานอย VIP นะคะประจำวันที่ 8 เดือน 12 2563 วิ่งรูด 2 กับ 3 นะคะฟันที่ 3 ตัวเน้นก็จะเป็น 24 25 29 31 35 39 ฟันขาด 34 28 ค่ะสำหรับ วันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ้ฟองเบียร์นะคะสำหรับหวยฮานอยนะคะ ก่อนอื่นทางช่องขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่อง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะเอาละค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ทางช่องของ MonneyNews ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ